6 คำแนะนำที่อยากกลับไปบอกตัวเองตอนเป็นวัยรุ่น 1. ชีวิตของเราคือความรับผิดชอบของเรา ดังนั้นอยากได้อะไรต้องทำด้วยตนเอง 2. เราสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากเป็น แต่เราไม่สามารถเป็นทุกอย่างที่เราอยากเป็นได้ ดังนั้นเราจะต้องเลือกและทุ่มเทกับมัน 3. แรงบันดาลใจเป็นเพียงสิ่งหล่อเลี้ยงหัวใจ แต่สิ่งที่ทำให้ความสำเร็จเกิดขึ้นได้จริง คือวินัยและการลงมือทำ 4. การเลือกงานที่ง่ายและสบายทำให้ชีวิตเสียโอกาสที่จะได้เรียนรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ 5. เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดได้ แต่เราสามารถเลือกมันได้ เราจะยอมเจ็บปวดเพื่อผลลัพธ์ที่คุ้มค่า หรือเราจะเลือกทางสบายเพื่อมาเจ็บปวดในภายหลัง 6. สิ่งที่ทำให้เราไม่มีความสุข ไม่ใช่ความทุกข์ แต่เป็นความเบื่อ